ช่วงตีฆ้องบอกข่าว
มาดูเรื่องของที่ทางผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะในห้วงสัปดาห์นี้กันบ้างนะคะในเมื่อวานนี้ท่านไปที่ไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่วัดช้างให้ค่ะตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะทางด้านของศาสตราจารย์พลเอกตันสรีสุริกิฟรีไซนันอบิดินนะคะผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และคณะนะคะได้เดินทางไปพบปะเครือข่ายชาวไทยพุทธในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะในโอกาสเดินทางมาเยือนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเพื่อรับข้อเสนอนะคะจากประชาชนจนนำไปสู่การพูดคุยสันติสุขในระดับต่อไปค่ะโดยได้มีพลเอกวัลลภ รัศเนาะนะคะหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยพลตรีคมฤทธิ์รัตนฉายานะคะรองแม่ทัพน้อยที่สี่และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดไปจนถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะ
ค่ะสำหรับทางด้านผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะท่านกล่าวในขณะที่พบปะเครือข่ายชาวไทยพุทธในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะว่าการทำงานในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการทำงานที่สำคัญและยิ่งใหญ่นะคะในโอกาสที่มาเยือนครั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาถึงความเป็นอยู่ของพื้นที่ชายแดนภาคใต้เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการสันติสุขค่ะซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วเป็นระยะเวลาสิบปีและสิ่งที่อยากจะบอกนะคะก็คือทุกท่านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพูดคุยก็คงจะเป็นไปได้ยากนะคะที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปนั่งในโต๊ะพูดคุยแต่ทุกคนค่ะสามารถจะนำข้อเสนอแนะของตัวท่านเองให้เข้าไปอยู่ในการพูดคุยได้นะคะผ่านการพบปะพูดคุยกันในครั้งนี้นะคะจากการลงพื้นที่ หากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากให้ท่านเข้าไปพูดคุยเสนอเรื่องอะไรนะคะก็ฝากผ่านทางท่านได้เลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศของไทยนะคะส่วนมาเลเซียเองเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นผู้แทนในการพูดคุยนะคะก็จะแสดงถึงความจริงใจแล้วก็ยึดมั่นในความเป็นกลางให้มากที่สุดนะคะนอกจากนี้ทางคณะอำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขและประเทศมาเลเซียก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ประเทศที่ได้มาเป็นตัวแทนนะคะในการอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ในฐานะเพื่อนบ้านค่ะที่มีความสัมพันธ์อันดีมาอย่างยาวนานค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านของนางสาวเพ็ญพิมลแก้วแกมเพชรนะคะผู้แทนกลุ่มแทน คุณแผ่นดินนะคะ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยด้วยนะคะว่าตนเองเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาตั้งแต่เกิดนะคะ มีเพื่อนทุกเชื้อชาติศาสนานะคะ ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมนะคะ แล้วก็ไทยคริสต์ไทยจีนค่ะ ทุกเชื้อชาติศาสนานะคะ อยู่ร่วมกันมาอย่างดีมาโดยตลอดด้วยนะคะ จนกระทั่งได้มีการเกิดเหตุความรุนแรงค่ะ ก็ทำให้เพื่อนบ้านบางครอบครัวค่ะทิ้งบ้านของตัวเองนะคะ ทิ้งถิ่นฐานนะคะ ที่เป็นมรดกจากบรรพบุรุษเพียงเพราะว่ามีผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยมาสร้างความแตกแยกนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยศาสนาทุกๆศาสนาค่ะ ก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดี จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยมีหลากหลายวัฒนธรรม ซึ่งมีความสวยงามในพื้นที่นี้ เราทุกคนหวังว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของพวกเราคือความสันติสุข และจะได้เห็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาชื่นชม มาสัมผัสความสวยงามในพื้นที่ ข้อเสนอในวันนี้อยากจะสื่อไปก็คือหยุดทำร้ายประชาชนค่ะ หยุดเอาชีวิตประชาชนมาเป็นเงื่อนไข หยุดเอาประวัติศาสตร์มาบิดเบือนนะคะ เพื่อสร้างความแตกแยกระหว่างกัน เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นคนไทยค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้พบปะเครือข่ายชาวไทยพุทธในชายแดนภาคใต้แล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายค่ะ ทางคณะก็เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานะคะ เพื่อเข้าเยี่ยมคารวะนายอิสมาแอร์ฮารี ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็ได้มีการพูดคุยหารือถึงปัญหาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาให้สันติสุขนั้นกลับสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีก ในส่วนของการลงพื้นที่นะคะของทางผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ในห้วงสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ เราก็จะได้เห็นภาพข่าวจากสื่อต่างๆมากมายนะคะ ถึงการลงพื้นที่ของท่านผู้อำนวยความสะดวกแล้วก็ทางคณะนะคะ ก็คงจะได้ติดตามเพิ่มเติมในประเด็นอื่นๆนะคะ